I'm gonna tell you that I love you 100 times a day. You'll get tired of my voice. That's how much I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go. Yes, I'm gonna let you know just how much I tell your mama. I tell your papa too.
Hi, welcome back ทุกคน <laughs> คือเขาไม่ได้อัด vlog มานานหลายวันมาก นี่คือข้าวหน้าเนื้อของโมโม ก็นี่เป็นซุป จริงๆมันได้สลัดมาด้วย แต่ว่าเขาไม่กินเขาก็เลยแบบให้คนอื่นไปแหละ โอเค เป็นคาร์ดิแกน น่ารักมาก นี่เขาซื้อมา2แผ่น เป็น Forrest Gump ที่อยากได้มานานมาก แล้วก็อันนี้ อัลบั้มที่เขาชอบ น่าจะตั้งแต่ปี 1960 ไหมนะ อัลบั้มนี้ ว่าดีอะ แผ่นสีส้มด้วยจ้า สวยงามมาก เวลา สี่ทุ่มครึ่ง กับเราที่เพิ่ง ตัด vlog แล้วก็ กดลง vlog โอเคทุกคนตอนนี้ ห้าทุ่มสี่สิบหก เขากำลังจะดูเรื่อง The French Dispatch ใน Disney Plus Hotstar คือจริงๆช่วงนี้ดู หลายอย่างมากใน Disney Plus ไว้เขาจะมาทำคลิปแนะนำให้ โอเค let's go.
Turpentine. 2.
Tip Top with Sharpay.
Tip Top est une marchandise représentée par une maison de disques qui appartient à un conglomérat lui-même contrôlé par une.
A hired crew of bandits and gunmen imported by the ranking bosses of the Honor. Well, I did cut something he told me. It made me too sad.
혹시 누군가.
เขาเลทมากในตอนนี้เดี๋ยวจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ไปเอาหนังสือที่เขาจองไว้ แล้วก็ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็ไปนั่งคาเฟ่ทำนู่นนั่นนี่กัน โอเค นี่คือเสื้อ ที่เพิ่งได้มา จ้า
ไม่กูเป็นบอดี้การ์ด
Love's got me thinking we're in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you. With sparkles when we meet, gold dust on my cheeks, 'cause there ain't nobody else than you. Oh, all those daydreams and wishes to overcome, oh, that's all about you. Empty promises could even be my friends again, since there ain't nobody else than you. Rob me of bitterness, borrow my doubts, oh, take all my weaknesses, prettier without them all. Now halfway every day or 100 miles in, there ain't nobody else than you. Shelter castles, rainproof or soaking wet, there ain't nobody else than you. Overpriced or on sale, whichever gift you want, there ain't no one than you. Darling, kiss my lips until they're bruised and blue. Oh, there's only you.
อาจจะ ไม่ใช่เราที่ดูแล้วงง ร้อนมากเลยอะ
Make my dreams come true. Make my dreams come true, baby, baby.
พูดแล้วจะได้ยินไหม คือตอนแรกแบบว่า ไปแมชูก้ามากะว่าจะไปกิน แล้วสรุปร้านปิด ก็เลย เดินมาอีกร้านหนึ่ง ที่ก็เกือบจะไม่ได้กินแหละเหมือนกัน แต่ว่า <laughs> ได้กิน
ตัวข้าวผัดเพสโต้เนื้อกรอบค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
อันนั้นจะคือผัดอูรังราชาค่ะ
หลอนนะเนี่ย แกะ ถุงว่าวันนี้เขาซื้ออะไรมาบ้าง ซื้อเข็มกลัดอันนี้ของกิมมี่มิวเซียมมา คือไม่รู้ว่าทำไมไม่เคยเห็นลายนี้ แต่ว่า วันนี้เจอ ก็ซื้อโปสการ์ดมาอันหนึ่ง เอาจริงๆแอบไม่แน่ใจว่าแบบตัวเองมีโปสการ์ดลายนี้แล้วหรือยังไม่มี <laughs> แล้วก็นำเสนอน้องคนนี้ เป็นกระเป๋าที่ทุกคนน่ารักมากแบบน่ารักมาก คือลาย sunflower ของแวนโกะ แบบ น่ารักอะเป็นกระเป๋าสะพายก็มีช่องด้วย แต่คือน่ารักมากจริงๆ แล้วก็ เมื่อวาน โทนเนอร์นี้มาส่ง แบบเป็นอันที่เขาเพิ่ง ได้มาลองใช้ เป็นโทนเนอร์ base makeup ที่จะทำให้แบบ แต่งหน้าสวยขึ้น ประมาณนั้น นี่ สีน่ารักมากเลย เป็น planner แล้วก็ปฏิทินของ Art for Cancer เพิ่งส่งมาให้ฝากเขาแบบช่วยโปรโมท ซึ่ง เขาก็ เอามาให้ทุกคนดูเผื่อว่าใครสนใจแล้วก็อยากจะสนับสนุน อันนี้น้องเป็น planner แบบ work life balance ที่มาพร้อมสติกเกอร์นี้ด้วย แล้วก็ oops ข้างในแบบค่อนข้าง น่ารัก แล้วก็ ลายแบบดีอะ มีรายเดือน ก็ มีแบบ mood tracking มีให้เขียนนู่นนั่นนี่แล้วเขาว่ามันแบบ ค่อนข้างน่ารักมากแบบมากๆเผื่อว่าใครสนใจ นะครับ แบบวันนี้มันดีมาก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 อะทุกคน เขาแบบ so happy จริงๆ วันนี้วันที่ 10 ทำไมแอร์มันหนาวขนาดนี้วะเขาไม่ไหวแล้ว คือเขียนไดอารี่ไปแล้ว แต่ก็ อยากจะมาเล่าความประทับใจวันนี้อยู่ดี ก็คือเราไปกิน ข้าวร้านตู้เย็นที่ทุกคนเห็นไปก่อนหน้านี้ใช่ไหม แล้ว คือมันเป็นความโชคดีแบบโชคดีมาก เพราะว่า พี่ที่แมชูก้าเขาแบบแนะนำให้เราไปกินร้านนี้ เพราะว่าแมชูก้าแบบว่าปิดพอดี แล้วพอเราเดินไปถึงอะร้านเขาก็แบบ ร้านตู้เย็นก็กำลังจะปิดแล้วเลยแหละ แล้วเราก็เหมือนแบบ ถามเขาว่าแบบปิดแล้วเหรอคะแบบอะไรเงี้ย แล้วเหมือน สุดท้ายพี่เขาก็เปิดร้านใหม่เพื่อเรากับน้องครีม <laughs> แล้วเรากับน้องครีมก็เลยแบบได้เข้าไปนั่งกินทั้งที่โดยปกติเขาแบบไม่รับ walk in ก็คือเหมือนต้องจองมาล่วงหน้า แล้วก็แบบ อะไรต่างๆ แล้วคือร้านมันดีมากแบบอร่อยมาก แล้วก็พี่เจ้าของร้านน่ารักมากจริงๆแบบ เป็นเรื่องดีๆมากๆในวันนี้เลยอะแบบ แฮปปี้จริง เป็นวันที่ดีมาก <laughs> อะไรทุกคน ก็ก่อนอื่นไป อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนที่สยาม โอเค หน้าเขาทรุดโทรมเล็กน้อยเพราะว่าสิวขึ้นแต่ว่าไม่เป็นไรกระเป๋าน่ารักมากจริงๆอ่ะ โอเค
아침에 눈을 뜨자마자 느낀 설레임 Blossoming, yeah. 향기로운 달콤한 햇볕에 놓인 거리는 꽃 같아. 다 보고 싶지 않는데 말하고 싶지 않은데 빨리 사그러들까봐 어떡해. 그날부터인 것 같아 내게.
ทุกคนเรา กลับมาบ้านแล้วก็ ตรงนู้นเห็นไหม วันนี้ตอนกลับเขา เดินมาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เลยแวะซื้อดอกไม้ที่ H&M Home มา น่ารักมาก ดูดิ นี่เป็นดอกคาร์เนชั่นมั้งนะ สีชมพูกับสีเหลือง ก็เดี๋ยวทำอะไรสักอย่างกับน้องกัน แล้วก็ขอนำเสนอน้อง เครื่องหอมคนนี้ที่เขาเพิ่งได้มาจาก Zara Home นี่ แกะสลักชื่อเขามาเรียบร้อยเห็นปะ นี่
꽃 내 맘에 피어가네. Oh, blossoming in my heart. 나 이 마음 멈추려고 안 할래. 그럴래. 우리 집 가로등 불빛 아래 너와 나 blossoming 부드러운 매혹적인 새빨간 roses 피어가 yeah. 한 걸음씩 가까이만 더 눈빛을 마주보고서 들키고 싶지 않아. 어떡해.
ไฮเมื่อเช้าไม่ได้ทักทายกันเลย เพราะว่า เขารีบออกไปกินข้าวกับแม่ แล้วก็วันนี้ไป ทำเล็บมา ทุกคนดู มีเล็บมือ สองข้าง อันนี้เป็น กระเป๋า มั้งคิดว่าใช่ที่ร้าน Amuse เขา collab กับ Give Me Museum แล้วมันก็ น่ารักมาก เดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนดูนะ น่ารักปะ มีสายที่เป็นโซ่มาให้แล้วก็ นี่คือตัวกระเป๋า คือน่ารักแบบ ชื่อร้านว่าหวานหมู ขาย หมูฝอยที่เขาแสนชอบแล้วก็ แบบ หมูอะไรวะ มันที่เป็นหมูแผ่นๆ เดี๋ยวเขาแกะให้ทุกคนดูทุกคนก็น่าจะรู้ มีเป็นถุงของขวัญอย่างนี้ด้วยอ่ะ <laughs> น้องคือแบบนี้ คือเขาชอบกินหมูฝอยมากที่สุดในโลก ส่วนหมูสวรรค์ก็เป็นสิ่งที่พ่อเขาก็ชอบกิน ดื้อๆอ่ะ เดี๋ยวเขาจะชิมเลยเย็นวันนี้แหละ ก็ใครที่สนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ เดี๋ยวเขาจะแปะชื่อจีไว้ข้างล่างให้ตรงนี้ ช่วยกัน support ร้าน แบบว่า local business ทุกคน หลังจากที่ เขาไปกินข้าวแล้วก็อาบน้ำ เขาก็มานั่งตัด vlog เขาใหญ่ คือไม่น่าเชื่อว่าแบบมันผ่านไป เดือนหนึ่งแล้วอะหลังจากที่เขาไปเขาใหญ่มา ทุกอย่างมันผ่านไปไวมากแบบมากๆ นี่นั่งตัดแล้วก็แบบ ตอนนั้นดู happy <laughs> ฝันดีนะทุกคน โอยาสึมิ